ต้องดี ALLY, กินหนังหมูมันหอมจริงๆสวัสดีค่ะแคนกี่แล่กลับมาแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะเราจะกลับกรุงเทพกันค่ะแต่ว่าก่อนกลับฉันจะไปแวะชามก่อนค่ะ จริงในทริปนี้ตอนร accurate, แรกที denn, ่วางแผนไม่ได้มีชะอำเลยแล้วก็แบบพอมีคนคอมเมนต์ว่าที่จะอามีร <GO av uther> ้านอร่อยเยอะฉันก็แบบตายละอ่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 ะไหนก็ไหนๆแล้ว <and> ตัดหัวหินเอาอีกวันหนึงแล้วขอไปชะอำแทนแล้วกันค่ะตามเลยค่ะเลตตูจังค่ะและที่แรกที่ชจำที่เราจะไปกันค่ะก่อนอาหารเที่ยงเราต้องไปกินอะไรของว่างกันนิดนึงนั่นก็คือ คอองของเราเองค่ะจะมีคนคนนึงค่ะที่ชอบคอมเมนต์และเทสการกินดูใกล้เคียงดิฉันมากแล้วเขาบอกว่าร้านนี้ครัวซองคือที่สุดุุงบิ๊มให้ไปฉันก็เชื่อค่อนงเชื่อนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะกินเหมือนกันทุกอย่างจริงหรือเปล่าแนชอัมที่แรกค่ะที่เรามากันก็คือขอมากินครัวซองที่ร้านเบ็คกิ้งเพกาบีชค่ะ เราแอบเปิดดวงหูหิ้งแล้วดูแบบต้องดีครสองต้องดีแน่แน่เอสกอร์ร้านนี้คนเยอะเหมือนเดนนะแต่ว่ามันโดดดังจริงๆเ้าไม่เรมมไม่เคยรู้เราไม่คยได้เที่ยวใ,ใกล้ๆปกติคือไปจังหวัดไกลๆตลอดผมบอกพี่เขาเสิร์ชนะคะสั่งไปเป็นครัวซองเพนหนึ่งแล้วก็ยูสือสปาร์เกิ้งหนึ่งแล้วก็ของพี่ต่อเป็นกาแ,แฟเก็บหอย ต,ตอนที่ไปปลาเนี่ยแล้วก็พลาดเก๊กหวยอะไรฉันก็คือเก๊กหวยร้วๆจ้ะเจ้าไหนมีเก๊กหวยฉันจะแบบต้องตาต้องได้กินเก๊กหวยเพราะว่าคือใจมันอยากกินไปเลยไม่ได้กินมันจะมีความแบบต้องได้กินจากที่และคัสองที่ชอบที่สุดค่ะจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากเพลินป้า ไชอบแบบไหนอ่ะหอมเนยมากๆอยากรู้ว่าใช้เนย a พีอ, e อ่ะคือหอมจริงเป็นเนยแบบเป็นเนยที่ดีมากรสชาติเป็นเค็มนิดๆนิดหวานน้อยๆ้อยแต่รสชาติคุณสองเป็นเค็มข้นน่ะคือตัวนี้ยคุณอ,องจะไม่ใช่ฟิลแบบไม่ได้หนึบมากเพราะหนึบกำลังดีไม่ได้คนมปังสาแบบอามตีอะไรถ้าให้ฟิลนะคล้ายๆแบบเบเก็ตดิวโรนมากกว่าแต่ว่าดีคือกินแล้วรสชาติ ความริชของเนยของอะไรม,มันมันอยู่ในปากเลยมันมีรสชาติหรือคลา,างกันแล้วก็แบบนั้มนมากคือจะไม่ค่อยถูกเลวกับตัวซองที่รูกลับเป็นใหญ่มากๆอ่ะรู้สึกว่าแบบมันมันมันโอเวอร์ไซส์น้องไปนิดแต่นี้คือรูปป้สึกว่าน้องเป็นไซส์ที่กำลังครบกำลังดีซึ่งอร่อยจริงๆห้าบาทจริงๆอ่ะคือถันว่าถ้าถ้าตัวอย่างเหี้ยในกรุงเทพอาจจะขายใดสิบห้าสรุปโดยรวมค่ะฉันว่าครัวซองของร้านเดลิเวอรี่เกาบิดที่จะเอาอร่อยจริงๆอร่อยเ็นไซส์ ระดับแบบเลยว่าอร่อยในปรเทศได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดแต่ว่าราานี้เขาขายแค่15บาทซื้อกลับบ้านได้นะคะสะกักการนค่ะ <Okay. S 1> ที่กินให้เสร็จแล้วไปกันต่อจ้ะ <Okay. S 1> แล้ววันนี้ค่ะมื้อเที่ยงเราก็ขอฝากตัวอยู่ที่ร้านบ้านครัวทะเลค่ะแต่ตกใจว่ามันแบบ ไม่เรามาร้านที่แม่จังเลยเพราะว่ามีคนบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีแพะปลาเป็นของตัวเองทั้งของทะเลก็สดมากแนะน่นอนแล้วก็แต่ราคาย่อมเยาวค่ะจับต้องได้กินก็จริงจริงกินอาหารทะเลปกติก็ไม่ค่อยกินที่มันปรุงเยอะอยู่แล้วกินที่มันแบบอันนึ่งลวกอะไรเงี้ยชอบกินของสดไงก็เลยเลือกร้านนี้แต่ข้อเสียอย่างเดียวของร้านนี้เขาบอกว่ามันไม่ติดริมทะเลเราเอ้ยเราไม่ได้มาเราต้องการแค่ข,ของทะเลที่สดค่ะเคยลองมากินร้านนี้ดูค่ะร้านนี้เปิดมาแล้วสิบปีจ้าขอไปลองชิมรถมือเข้าในจ้า let's go ร้านนี้นะคะใช้เวลาทำค่อนข้างนานเพราะว่าเขาเขียนป้ายแบบนี้ว่าที่สถานร้านมีแม่ครัวปรุงอาหารแค่คนเดียวอันนี้อย่าเร่งค่อยๆรอค่อยๆมาไปเพราะอาหารจะอร่อยเขาค่อยๆปรุงทีละจานจ้าคุณก็เห็น อหอมเครื่อ,องแบบมอกใส่ทุกอย่างครบมันก็จะมีหอมกลิ่นทั้งหอมเจียวทั้งน้ำจิ้มทั้งพริกเผาน,นิดนนึงอย่างเงี้ยรสชาติลนพอดีเลยน้ำจิ้มเขาเปรี้ยวอมเคเลยจริงๆอ่ะเด,ดี๋ยวหอยอ่ะ มันดูเยอะมากกินเล่นๆกว่าแบบไม่จิ้มอะไรเลยมันปูที่มันหอมอร่อยมากมันมากๆตรงไข่ปูก็เป็นไข่ปูธรรมดาแเป็นมันๆแต่มันปูคือหาที่สุดมีได้ฉันชอบมันมากกว่าไข่ถามว่าสดไหมข้อสด ออแอบคิดว่าตัวเล็กไปนิดนึงแล้วเทียบกับราคานะฮะถาสดเลยก็สวดราคาจะหดนิดนึงแต่เนื้อปูทะเลแล้วก็จะไม่หวานเท่ามัานปูมาแล้วเราสึกว่าแบบไม่เอาทั้งตัวนาอะเปเลี้ยงไข่เลี้ยงมันอยูลยแล้วอ่ะมันก็เลยไม่เหลืออะไรใ้มันไปเลี้ยงเนื้อเท่าไหร่บบมันก็เลยจะแบบไม่ค่อยหวานนะถือมากินไข่นะอ๋ะขออะอะก็ควรจะได้หน่อยเพราะชอบอย่างนี้แหละไข่ยิ่งไปเพิ่มความสดของเนื้อน้องจะเหลืออะไรในเมื่อน้องมีไข่ขนาดนี้จริง มากมากปกติปูทะเลบางทีมันมันจะแขมนะตัวมันใหญ่แต่ร้านนี้ยอาจจะเขาต้มนี้กดนึงนั่นแหละมันไม่ขมเลยมันหวานแบบขออย่างเงี้ยแล้วไข่ก็หวานเราเลยคิดว่าจริงๆแล้วสั่งดองต้องอร่อยมากแน่แน่ยิ่งใหญ่แต่รอบนี้ปิดผ้ารอบหน้าเราลองใหม่นะจะกินแบบดองค่ะคนแน่นมากๆๆๆทั้งแต่มานั่งก็คือรถเข้ามาไม่หยุดถ้าใครจะมาช่วงเที่ยงก็จองไว้ ลายก่อนไข่แมนดาไข่มันดียำงที่ว่ก็เป็นแนวแบบเชื่อมเหมนหวานหน่อยแล้วก็จะเปลี่ยนเนยน้อยหนึ่งให้นะเลยเราแอดเง็นนจานนี้ค่ะปละค่ะยำกงที่นี่ก็คือน้ำค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นแนวกะทิมันรสชาติเค็ม ก็เผ็ดมีความเผ็ดกับเผ็ดก็บพริกแกงของเครื่องแกงแดงอยู่แล้วจะมีกลิ่นน้นอยู่ในอากาศเพรว่าอร่อยแหละแล้วก็มาแบบไม่ได้เละมากนะก็มันมีความกรอตกรนิดหน่อยเออโดยรอบไอศารอมก็ไปแอบชอบค่ะแต่ออสจตรเลี่ยนนะก็เป็นกระทืบแบบดีก็อร่อยก็เป็นเป็นบุก้อนอ่ะแต่ในบุก็ดีนะแบบไม่ไม่รู้สึกว่าแบบเละหรืออะไรอ่ะ ก็อนี่อร่อยแล้วด้วยแกงมันเค็มไ้แล,แล้วก็ถือว่ถ้าราบข้าว้องอร่อยแน่เลยนี่คือขำอย่าเรียกว่าขำใหญ่มากๆอีบิ้มหม่ำกับข้าวเาเป็นยังไงคะอร่อยพือ่อแกงมันเค็มแล้วกินข้าวพอดีกว่าฝนตกแล้วเรรีบไปต่อจ้า ฉันหลอกพี่ต่อมาไข่แล้วคะ่ะทุกคนคะ <c oughs> เห็นซอยลึกลับนี่ไหมคะ <c oughs> นี่ <c oughs> เขาบอกว่าแถวนี้มีหมูหันอร่อย <c oughs> ที่ชะอามมีหมูหันหลายเจ้าเลยแล้วก็ลองเปิด Google แ a บบดูฮ่าฮ่าแล้วก็ร้านนี้ดูเรตติ้งจะดีที่สุดแล้วเขาดูตัดหนังหมูหันได้กรอบจริงหมูหันทุกเจ้าก็ดูกรอบแต่ว่าเจ้านี้ดูกรอบเป็นพิเศษคิดเอาเองเท่านั้นจินตนาการสูงส่งคือก็ต้องบอกตรงนี้เลยค่ะว่าในไอจีเขาบอกว่าพี่เบี้ยนแถวชะอามีหมูหันเยอะมากแล้วหมูหันก็เยอะจริงๆถ้ารู้สิเนี่ยหมทยมาง ถามฉันว่าทําไมต้องเป็นร้านนี้เพราะว่าเห็น Google รีวิวร้านนี้ดูดีสุดแล้วพอขับผ่านอะ่ะกินกันค่ะพี่เขาเดยบอกว่านี่หมูตัวใหญ่หน่อยนะปกติเขาตัวเล็กกว่านี้ฉันเลยถามว่าเอ้าตัวเล็กตัวใหญ่ต่างกันตรงไหน <c oughs> เขาบอกว่าถ้าตัวใหญ่เนี่ยหนังมันมก็จะน้อยกว่าแี่ให้เป็นตัวเล็กหนังก็จะมากกว่าแต่ส,ส่วนทีค่ความกรอบของมันนะแต่ว่าดูจากสี <c oughs> เห็นน้ําไหลออกจากเนื้อเลยนะทุกคนมาดูพี่ต่อดูดิชิ้นนี้แมนะ่บ้าไปแล้ว คิดว่าอะไรคิดว่าคือคาราเมลแผน่นแปะบนหน้าเค้กมันสีแบบสวยมากๆขอลองชิมแน่ฉันก็ถามเขาว่าคืออยากรู้ว่าทำไมถึงมหมูหันดังเขาก็บอกว่ามันก็เหมือนกับที่เออเหมือนที่บางแสนมีโครก,กยอะไรเงี้ยน,นั่นคืออ่างซีลางเขาก็เลยขงเยอะแต่หนูก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมแถวชําถึงหมูหันเยอะเราไม่กระดูอ่อนขา้างล่างด้วยหรอพี่ต่อขอกินแบบไม่จมอะไรเลยค่ะต่อ เนื้อหมูฉ่ำมากจริงๆต้มก่อนมั้คือมันมีความแบบเดาว่าต้มแล้วค่อยไปหั่นหรือเปล่าไม่รู้คือเนื้อข้างในมันฉ่ำมากๆมันมากๆแล้วนุ่มมากๆนุ่มแบบนุ่มอ่ะไม่มีความแห้งเลยอย่างเงี้ยก็เลยแบบรสชาติไม่เลาจตดเค็มอ่อนๆต้องใช้งเบ,บน้ำจิ้มดำของเขาค่ะ <S <S มาค่ะจิม, <S <S มเมื่อกี้บอกพี่ต่อว่าเธออาจจะโดนชิ้นมันเยอะฉันเอาชิ้นเนื้อให้เลยก็ได้จิ้มนะคะเหมือนซีอิ๊วดำก็คือซีอิ๊วดำหวานเค็ม หอมกลิ่นซีอิ๊วดำอะอะไรๆคือเนื้อหมูเขานิ่มจริงๆอะนิ่มแบบนิ่มมากอะไม่มีความสากเลยว่ะซีฟู้ดเขาเมื่อกี้แอบชิมซีฟู้ดเขาเป็นแนวเปรี้ยวนําไม่ค่อยหวานเท่าไหร่รับได้จิ้มหมูนะคะจะรู้แล้วเขาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเป็นเปรี้ยวหวานแต่เค็มอ่อนเพราะว่าหมูอะพอเคี้ยวไปทั้งชิ้นใหญ่ๆอะพอโดนเจอเนื้อมันมีความเค็มนิดๆอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นเปรี้ยวหวานเค็มพอดีซีฟู้ดก็เพิ่มความสดชื่นให้หมูหันแหละเพราะว่าถ้ากินกับซีอิ๊วดำมันก็จะมีความแอบเลี่ยนาะ แต่ใดๆคือหมูเขาอร่อยจริงๆแล้วเมื่อกินเจอเจนที่เป็นกระดูกอ่อนอ่ะเขากรุบอร่อยใดรคือเนื้อหมูไม่สากไม่แห้งเลยแม้แต่นิดเดียวอร่อยค่ะส่วนหนังก็คือแบบคือเล่นกินคาราเมลจริงๆอ่ะมันกรอบแบบกรอบแข็งๆอ่ะคือเวลากินอาหารจีนเนาะในพัตตากาลสมุนน้่าหนังมันจะค่อนข้างกรอบและคริสแต่เนี่ยรู้สึกบางอย่ามันแข,แข็งแหละแต่ว่าเป็นอย่ฟีลลิ่งเนืงอ่ะมันหนังมันหนามันก็มีความแข็งที่ชัดเจนอยู่ไงกินหนังหมูมันหอมจริงๆ ลุงแนะนำเลยค่ะว่าหมูหันร้านพี่ลุงพี่เดชยังไงก็หนังกรอบเนื้อนุ่มนะคะทําขายมาสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมสิบกว่าปีแล้ว,ลวมีสุดพิเศษยังไงบ้างไหมคะว่าแบบเอ้ยเป็นเทคนิคเฉพาะของลุงใช่ใช่ค่ะวัตถุดิบต้องดีของแต่ละร้านนะคะวัตถุดิบต้องดีน้ําจิ้มต้องอร่อยค่ะเป็นหมูหันตัวเล็กใช่ไหมคะก็ <c oughs> ตัวขนาดนี้ประมาณ20่สปนี่แหละค่ะ <c oughs> ตัวเล็กหนังก็จะเยอะตัวใหญ่มันจะมันเยอะเนื้อเยอะค่ะ <c oughs> ปกติร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงสอง 2> 2โมงเช้ายันสองทุ่มค่ะไม่มีวันหยุดนะคะอนอกจากสําคัญจริงๆที่จะหยุดฝากร้านที่ลุงด้วยคะ่ะฝากร้านที่ลุงด้วยนะคะ,มะ,คะหมูหันนายกค่ะค่ะ<ช>ขอบคุณค่ะ,อคคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ปูชักสะพานยกค่ะสาเหตุของชื่อนี้ก็คือว่าที่นี่นะคะตรงสะพานนู้นเขาจะมีการเก็บปูม้าเราเล่าก่อนว่าตรงนี้เป็นที่ประมงพื้นบ้านค่ะประมงก็จะอยู่เยอะ ตอนเช้าใช่ไหมเขาออกเรือไปจากของอาหารทะเลมาเขาก็จะใส่ถุง,ถงเขาเรียกว่าถุงตะข่ายไว้แล้วเอาน้องปูเนี่ยหรือของอาหารทะเลเนี่ย mm hmm. จุ่มลงไปในน้าเพื่อให้น้องปูยังเป็นๆแล้ว่ายน้าได้แล้วพอคนมาซือ้อ mm hmm. เขาก็จะชักลอกขึ้นมาให้น้องปูมันขึ้นมาแล้วก็ดูว่าปูยังเป็นๆอยู่นะซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือที่มาของปูชักส่วนสะพานยกจะมาจากกันว่าเวลาเรือมันผ่านสะพานอะสะพานสามารถยกตัวขึ้นได้แล้วก็ให้เรือใหญ่สามารถผ่านไปได้ค่ะเลยเรียกว่าเป็นปูชักสะพานยกแล้วนั้นก็คือสะพานที่เขาว่าสร้างกันอยู่ แต่ตอนนี้เรามาเป็นเวลาค่อนข้างบ่ายสี่โมงแล้วก็ไม่มีปูชักให้เราเหลือแล้วแหละแต่มีตลาดอยู่เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะที่นี่เขาก็บอกว่าสามารถซื้ออาหารทะเลซื้อปูปูเป็นเป็นกลับได้เขาเลยว่ากันว่าเป็นที่มาของการที่บอกว่าฉัามีปูมาที่อร่อยที่สุดอยู่จ้าตามนั้นค่ะไปดูกันค่ะนี่คือสะพานที่ว่าะสะพานยกมนสามารถยกขึ้นได้เวลาเรือใหญ่ผ่าน ตัวสีแดงแตกต่างกับตัวสีอื่นยังไงอ่ะเป็นปูสายพันธุ์เออปูมะลายกระดองมันจะแข็งหน่อยแต่เม็ดนี้เปลือกมันจะหนาฝาปูม้าตัวผู้จะเป็นสีฟ้าตัวเมียจะมีไข่เป็นบางตัวค่ะนึ่งเลยค่ะคุกกนะคะค่ะได้ปูนึ่งแล้วหนึ่งแล้วก็ได้สาหร่ายมากินด้วยแล้วก็ที่เหลือๆก็หอยหวานด้าไปดูแล้วเป็นหอยหวานจริงๆอ่ะหอยหวานที่เป็นหอยหวานไม่ใช่หอยหมากก็เลยต้องจิ้มแล้วร้องโลร้อยห้าสิมาลองชิมดูกันว่าสดปล่า คือรังเลยอยู่ไงไม่มีคนตรงนี้ก็อแอบกินเลยได้แมเพราะว่าหอยมันดูยากเลยว่าจะสดหรือไม่สดก็เลยถ้าชิมแล้วมันหวานเจี๊ยบก,ก็คือบบสั่งกลับบ้านสั่งกลับกรุงเทพเพรานานทีจะเจอที่หวานเป็นหอยหวานนี่เธอดูสิมันหวานทุกตัวจริงเลยนี่เห็นปะตรงนี้เห็นชัดแล้วเป็นหอยหวานหมดใบมะกรูดแล้วเขาเนืน้งกับใบมะกรูดด้วยค่ะแม่หนูกินเลยคือว่าใครได้อยู่นะไม่หวานเท่าไหร่ไม่ล่ะ สก็ไม่ได้นั่งริมทะเลนานมากอะ่ะถ้ารับแค่โควิดก็2ปีอะแต่ก่อนโควิดก็ไม่ได้นั่งเลยอถ้ามันได้ติดลนทะเลแล้วมันก็สดด้วยก็ต้องดีมากๆแน่เลยสั่ตอส่วนที่อร่อยสุดของปูมาคืคอมันปูไม่จิ้มอะไรเลยครั้งที่หนึงเอาจริง ปลปูทะเลก็คือปูมาสำหรับเบี้มนะมันมันหอมกว่ามันมาอร่อยกว่าถ้ามานนี้มากกว่ามันมากเลยอ่ะวิธีการแกะปูค่ะจริงๆแล้วต้องเอาตรงนี้ออกให้หมดเติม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 แล้วก็ตรงปากปูที่มันชอบฟอฟอฟอใส่เราอะพ่นน้ำออ,อกไปนี่กินได้แล้วทุกคนคะเห็นตรงข้างหลังไหมคะสามเหลี่ยมสูงอย่างนี้คือปูตัวผู้ ถ้าสามเหลี่ยมโคง้โคงๆคือปูตัวเมียนะคะเวลาเลือกซึ่งปูตัวเมียเนี่ยแน่นอนต้องเอาไขามันมันไปนเลี้ยงไข่ก็จะไม่ค่อยมันถ้าปูตัวผู้เนื้อก็จะไม่อร่อยถ้าปูตัวผู้ปูตัวผู้คือไม่ต้องไปเลี้ยงไข่เลี้ยงกันตัวเองเนื้อก็จะแบบอร่อยหวานมากกว่าซึ่งชอบปูตัวผู้ค่ะถ้าจะกินเนื้อนะให้เป็นบูมาจะกินปูตัวผู้อ่ะแล้ววิธีการแกะคือแซะตรงร่องนี่ออกมาทิ้งอ่ะทันทีเลยเห็นมาเห็นมันไหมจูดเลยแม่ นี่มันพูกคือหวานนะคะทุกคนคะ <S <S 1> <S 1> แล้วก็นี่เราไปกันเชียงสัดส่วนอธิบายอนาโตมี่ของปูกอ่ะตรงนี้จะเป็นส่วนกัญเชียงหรือบีบมาเรียกว่าต้นขาอ่อนเพราะว่ามันจะแบบเป็นแบบชิ้นกัญเชียงที่อ้วนที่สุดแล้วคนก็แค่บีบมันออกมาตึงๆก็จะได้มาเส่งกัญเชียงจ้าแล้วมันก็จะมีขาวๆข,ขอบๆนิดนึงแค่เอาออกไปนิดหน่อยเห็นไหมเราก็ได้กัญเชียงมากินเล่นและะ้วค่ะทุกคนคะมาจิ้มมานะ หวานสดมาไม่สดยังไงไหววะไม่กิ้ว่ายน้ําอยู่เนื้อเคยเป็นแบบริ่มที่แท้ทุกคนรู้ไหมคือเวลาปูไม่สดมันจะมีความเนื้อเละแล้วมีกลิ่นอันนี้คือน้องไม่มีกลิ่นพี่มีแกะปูแบบแกะท็อปฟรีอั<ก><ก>นนี้คือเนื้อปูที่เหลืออยู่กันเชียงให้เหลืออยู่กเชียงมันใหญ่มากอะ่ะพี่ต่อเป็นคนที่ไม่แกะปูทุกคนรู้ไหมมที่ต่อนะอ้าโอ้สดไหมแม่นุ่มนิ่ม สดกว่านี้คือไม่มีอีกแล้วแม่แกต่อไป4ี่ขาที่เหลือนี้มาหนึ่งสองสามสี่ก็แต่ละคาก็จะมีเนื้อไปของตัวเองค่ะแต่ละช่องทางเนี่ยก็แค่แกะตามช่องมันอ่ะก็จะได้เนื้อมาค่ะเนี่ยแค่แกะขาไปออกมาแล้วแกะเปลือกรอบๆมันแค่นี้กินได้ละอีกขาหนึ่งแล้วก็เอาเข้าปากจ้าเสร็จแล้วตรงบ้างนี้ก็แค่หั่นตรงนี้ตรงนี้จะได้เนื้อตรงบ้วงมากินแต่ว่าคนนี้ติดข้างในก็เอาออกมา คือปูน้องเป็นอยู่เนาะน้องเนื้อน้องก็จะไม่พพอกออกจากตัวเปลือกอะ่ะคือปกติถ้าปูที่ไหนที่มันหลวมจะเปลือกมา,มากๆแช่ว่ามันตาย,ายไปแล้วลวกขาไปนึ่งซึ่งพอมันตายเนื้อมันจะฟีบลงอะ่ะทั้งปูทั้งกั้งเลยอะ่ะเขาก็เลยจะไม่ค่อยนิยมว่าเอาแบบตายกลับบ้านเขาจะนิยมว่าพอเพิ่งตายก็รีบลวกหรือรีบนึ่งก่อนเลยในั้นเนื้อน้องจะฟีบแล้วก็โพอกไม่อร่อยเนื้อปูต้องกินแน่นๆจ้านี่เอะ๊ะน้ำนําค่ะดีมากต่อไปอ๋อนี่เขาทอกกล้ามให้ด้วย ไม่ไหวแล้วนี่ก็จบสิ้นซึ่งการแกะปูค่ะบอกเลยว่าปูมาคือที่สุดไม่ไหวจะเคลียูด๋ดีตาไม่ไหวต้องสวยเกินทนสวยเกินใครรักค่ะอันนี้ยกให้พี่ต่อค่ะนะนั่งกับรถมาเป็นเพื่อนจ้าดิงดิงเรากินที่นี่เสร็จเราจะไปกินที่อื่นต่อคะ่ะนั้นรีบกินรีบไปจ้ากินก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ข่ะขอต้องการน้าอร่อยค่ะร่างกายต้องการน้ำอร่อย,อ,อ,อ,ยอันนี้ต่อมีร้านนึ่งแล้วชื่อร้านปีกเวกแต่ว่าน้าตปีกเวกตอนนี้เนี่ย ปิดไปละนางกำลังหาที่ใหม่นัวหินกระนางบอกว่าให้ไปกินที่ร้านโคโค่เอ็นคอฟแชร์ซึ่งโคโค่เอ็นคอฟเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ในเพชรบุรีก็จะไม่อยู่ในชะอํานะอันนี้อาจจะขอแหวกไปนิดนึงค่ะไปที่โคโค่เอ็นคอฟค่ะ Let's go ที่ในระ้านนี้นะคะเขาจะมีการเลือกลูกมะพร้าวมาเลือกเฉพาะลูกที่หวานอร่อยเท่านั้นถึงเอามาทำน้ำที่นี่ค่ะโดยน้ำที่นี่เนี่ย จะมีหลายเมนูมากๆเลยแต่ว่าเท่าที่ลองกินมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชอบเมนูน้ำมะพร้าวสะเก็วที่สุดจ้าและรอเขาทาอยู่ค่ะแล้วร้านน่ารักมากเลยทุกคนถ่ายรูปเล่นได้สวยงามตอนนี้คือร้านมีแต่เราก็เลยขอถอดแมสนะคะไม่มีคนคนหนึ่งเพราะฉันว่าชตอนเขาจะปิดแล้วปิดห้าขึ้นแล้วทุกคนตอนแรกคิดว่าหกมุมนี้น่ารักไหมเกาหลีมากๆที่นี่นะคะมีตรงหนึ่งที่แบบสวยงามน่านั่งคเลสเกอร์ค่ะ เคยนั่งตรงเนี้ยแล้วก็แบบพลิกไปเลยอย่างเงี้ยต้องระวังนิดนึงนะคะทุกคนค่ะน้ำชาเขียวที่นี่นะคะจุดเด่นก็คือชิมก่อน <c oughs> อืมเอาจริงๆ <c oughs> เมนูเนี้ยมีที่กรุงเทพหลายที่มากๆแต่ว่าจุดเด่นของที่นี่คือนะ้ำมะพร้าวเขาหอมจริงๆเว้ยคือที่กรุงเทพนะหลายร้านที่มีเขาก็แบ่นบอกว่าแบบเออมะพร้าวบางทีมันหาย,ยากจริงๆที่จะได้มะพร้าวที่หอม ร้านนี้เนี่ยเหมือนเขาไปรับสัดส่วนมะพร้าวตรงเข้ามาฉันเห็นเขานั่งคัดอ่ะคัดลูกมะพร้าวอยู่ก็เลยแบบเออเขาคัดจริงๆถ้าไม่อร่อยเขาก็ไม่าไมามทำแต่แน่นอนแหละว,ว่าชาเขียวเขาอาจจะไม่ได้พีคแบบร้านสเปเชียลตี้ชาเขียวในกรุงเทพเพราฉะนั้นมันก็ยังได้อยู่มันมีความมันความขมนิดๆหอมชายอยู่บางๆก็เรียกว่าเข้ากันดีค่ะและราคาก็ดกีเลยชอบจะมากินค่ะคนแนะนําร้านนี้คือพี่คุณพี่ต่อมันก็เลยมากินตามแล้วรู้สึกว่าอร่อยสดชื่อนอ่ะงี้ดีกว่าแต่ใบแอวนด้วยแหละเพราะชอบน้ำมะพร้าวมากก็เลยรู้สึกว่า อาาหอมมากจริงๆก็เลยแบบดีๆอร่อยค่ะและนี่ก็คือทริปชอำหนึ่งวันของินนะคะอาจจะไม่ได้คัดร้านเด็ดก,กมากมาแต่ว่าคัดตามร้านที่อยากลองมาแต่ว่าปูก็ดีมากเลยนะทุกคนมากินตามได้ค่ะแต่วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะถ้าชอบฝักกดไ์กดแชร์กด subscribe นะคะบายเดี๋ยวจะถึงดูดูท่องเที่ยวแล้วทุกคนบุิกมิจะไปตะลอนทัวร์มาให้นะคะรายจังหวัดค่ะกำลังเล็งที่ต่อไปเขาใหญ่ดีไหมบางแสนก่อนดีกว่านานะไปเปิดโพสแป๊บได้ปะ แอบ,บแซบยำตืกค่ะทําทอะไรคะก็คือกินข้าวค่ะคือตอนขับรถถึงบ้านก็มีความแบบว่าจะเก็บปูที่ปูแลวหอยหวานที่ซื้อจากสาปานหาันไว้กินพรุ่งนี้แต่ว่าไม่ไหวหิวมากเลยจัดไปหอยคือบางตัวอาจจะมีกลิ่นนิดหน่อยก็ต้องเลือกเลือกแต่หอยหวานเรื่องยากมากไม่รู้จริงๆว่าตัวไหนแบบสดไม่สดอ่ะเพราะว่าหอยมันสิ่งที่ยากที่ทสดุดค่ะแต่ปูคือแนะนํานะคะซื้อเฉพาะตัวที่ว่ายน้ำค่ะทุกคนคะแม้ร้านไหนที่มันตายอยู่แล้วจะบอกว่าสดก็ยากทุกคนคะ่ะเลือกที่ว่ายน้าเท่าน,านั้นค่ะมันสดจริงๆนี่คือมกนน่แบบ สดมากอาจจะเป็นไซส์เล็กหน่อยราคา550ต่อกิโลแต่มีคนบอกตรงตลาดเทศบาลเมืองชามัก็ดีก็ลองไปดูกันได้ค่ะบิ๊มเดวรอบหน้าจะไปลองที่ตลาดนะจ๊ะแต่วันนี้ถือว่าโดยรวมโอเคปูสดจ้าปูม้าดีมากมาไปซื้อกลับบ้านกันได้ค่ะตอนหลานคนเยอะมากเรายังต้องมานั่งข้างนอกแล้วตอนนี้อังกอมาดูคลิปนี้ต้องเห็นแสงแตง่ะแสงแบบตอนแรกไม่ค่อยมีแดดแดดออกแล้ตอนนี้ อยู่กำลังมาฝนตอกันแม่เมื่อวิญญาณร้ายกลายร้า